Good morning ค่ะทุกคน หนาวอีกแล้ว ยังไม่ได้เอานิ้วใส่ใส่ในนี้นะคะ ก็หนาวมากๆ ฟังเสียงนก ร้องเพลงนะคะเขาเรียกว่า นกร้องเพลงเนาะเจ๊เจ้าเจ๊เจ้าแข่งกับเราพูดก็สวัสดีตอนเช้านะคะ ก็วันนี้ลบหนึ่งองศาอีกแล้ว เมื่อวานเมื่อวานก็ลบหนึ่งนะ เมื่อวานเมื่อเมื่อวานไม่ใช่ลบหนึ่งเมื่อวานน่าจะประมาณลบสองแต่ว่าไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ ไม่มีน้ำแข็งแต่ว่ามีลมเอื่อยๆเบาๆ แต่ว่าวันนี้ ลบหนึ่ง เป็นน้ำแข็งอีกแล้ว สนามหญ้าข้างหลังหนึ่งคือยอดหญ้าเป็นน้ำแข็งนะคะ ก็คือแม่คะนิ้งนั่นแหละ อูยหนาวมากวันนี้ ส่องรถอีกแล้ว <laughs> หนึ่งส่องรถอีกแล้ว ก็ทักทายสวัสดีตอนเช้านะคะ เดี๋ยววันนี้หนึ่งเลิกงานหนึ่งจะไปเลาะซื้อของนิดนึงนะคะ เพราะว่า ของบางอย่างกับข้าวบางอย่างเราต้องซื้อเนาะ กับข้าวบางอย่างเราต้องซื้อสดๆนะ เพราะว่าบางทีเราไปช้อปปิ้งอ่ะ เราไป late นิดนึง เราก็ไปประมาณเลิกงานแล้วเราก็ไปบางทีกินข้าวเสร็จ ก็ไปประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มอย่างเงี้ย มันก็หมดแล้วนะคะ มันแทบจะไม่มีอะไรบนชั้นแล้ว เราก็เลยได้ของไม่ครบ ก็เลยเดี๋ยวเลิกงานเดี๋ยวจะไป เลาะนิดนึงว่าจะได้อะไรกลับมาบ้าน กลับมาบ้านบ้างนะคะ ก็ตอนเช้าก็มาทักทายสวัสดี แล้วก็ฟังเสียงนกร้องเพลง พอเราหยุดพูด พอเราพูดนกก็พูด เดี๋ยวเลิกงานแล้วหนึ่งเอามาฝากนะคะ วันนี้ไปทำงานก่อนรถมาแล้ว แล้วค่ะก็เลิกงานเนาะแล้วก็ไปเลาะดูจริงๆอะตั้งใจที่จะไปซื้อก็คือไปซื้อพวกพันธุ์ผักแล้วก็ผักที่เราจะปลูกนะคะก็ที่หนึ่งได้มาก็คือนี่เลยนะคะก็คือถั่วลันเตานั่นเองก็คือปีนี้หนึ่งก็กะว่าหนึ่งกินอะไรหนึ่งก็จะปลูกอันนั้นนะคะอันไหนที่หนึ่งไม่กินหนึ่งก็จะไม่ปลูกนะคะแล้วก็อันนี้เลยก็คือ cucumber ก็คือแตงกวานั่นเองนะคะหนึ่งเคยปลูกแตงกวาแบบนี้นะคะมีหนามๆนิดนึงกรอบมากๆเลยก็นี่แหละที่หนึ่งจะซื้อมาปลูกนะคะร้านแรกที่หนึ่งเข้าไปแล้วก็มีนี่อีกนะคะก็คือ หัวหอมนั่นเองหัวหอมอันนี้หนึ่งซื้อมาปลูกนะคะหนึ่งไม่ได้ซื้อมากินเพราะว่ามันเป็นหัวหอมที่ใช้ปลูกแล้วก็หนึ่งออกจากร้านนั้นหนึ่งก็ไปเข้าร้าน LUSH นะคะแต่ว่าของไม่มีหนึ่งต้องไปพรุ่งนี้อย่างที่เห็นในคลิปเนาะที่หนึ่งเอ่อเราะในเท้านะคะก็มาถึงบ้านก็นี่แหละก็คือมีแตงกวามีถั่วลันเตาแล้วก็หัวหอมที่จะมาปลูกแล้วก็นี่เลยนะคะมะเขือแวะตลาดนะคะก็มีหลายอย่างเลยก็คือมีมะขามป้อมมีมีสารพัดเลยนะคะหนึ่งไม่ได้เลาะทุกร้านนะคะเพราะว่า อ่าหนึ่งอยากรีบกลับบ้านนะคะก็หนึ่งได้มะเขือมานะคะแล้วก็ใบสะระแหน่นะคะได้สะระแหน่ กำใหญ่มากเลยแล้วก็หนึ่งก็แวะร้านเอเชียก็ได้พริกแกงแกงเขียวหวานนะคะหนึ่งกระป๋องแล้วก็ได้ยังโคโค่นัทมาอีกแล้วได้มะพร้าวอ่อนนะคะเป็นมะพร้าวเผานะคะมะพร้าวน้ำหอมเผาก็อร่อยมากแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้แอปเปิลมาหนึ่งแพ็คแล้วก็ได้เขียงมาหนึ่งหนึ่งอันก็คือหนึ่งซื้อเขียงมาใหม่นะคะเพราะว่าเขียงหนึ่งจะใช้แยกสำหรับผักแล้วก็เนื้อสัตว์ก็จะต่างกันแต่เขียงที่หนึ่งใช้กับเนื้อสัตว์มันเป็นกระจกเนาะก็คือมันทำให้คมมีดเราหายแล้วก็เราก็ลับบ่อยหนึ่งก็เลยเปลี่ยนใหม่นะคะหนึ่งก็เลยซื้อเขียงเขียงมาเพิ่ม <laughs> ลิ้นเริ่มพันกันนะคะก็เริ่มหิวก็เลยเริ่มพันกันแล้วก็นี่เลยเห็นแวบๆอันนี้คืออะไรอยากให้ทายอันนี้คือฝรั่งนะคะหนึ่งได้ฝรั่งกิมจูมาหนึ่งลูกนะคะเขาชั่งขายด้วยเนาะหนึ่งก็ไม่รู้เนาะว่าเขามาจากไหน รู้แต่ว่ามันคือฝรั่ง <laughs> เขาลดราคาให้หนึ่งด้วยนะ เพราะว่าหนึ่งไม่มีไม่มีเงินสดอยู่ในกระเป๋า คือมันไม่พอนั่นแหละ มันขาดอยู่ประมาณเอ่อสิบเพนนีนะคะ เขาบอกว่าเอามาแค่นั้นแหละ ก็ลูกนี้ก็ประมาณสองปอนด์สิบ สิบเพนนีนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ นี่ที่หนึ่งเอ่อเลิกงานไปหนึ่งก็ได้มาประมาณนี้ แล้วก็นี่เลยได้อันนี้มีอีกอันนึงสงสัยใช่ไหมว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือปาดหน้าเค้กนะคะ จริงๆหนึ่งอยากได้อันใหญ่กว่านี้ แต่ว่ามันมีอันเล็กนะคะ ก็ซื้ออันเล็กมา ก็คลิปนี้ก็มาเท่านี้นะคะ หลังจากเลิกงานแล้วหนึ่งไปเลาะทาวหนึ่งได้อะไรมาบ้างนะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย